1,200เนี่ยไม่ใช่จุดต่ำสุดหรอก แต่ 1,200 เป็นจุดที่เราเริ่มหาโอกาสในการที่จะเข้าไปลงทุนได้ ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยในรอบ 200 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตลาดลบ 30 ถึง 50% เนี่ยที่เรียกว่าวิกฤตตลาดหุ้นหรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจนะครับที่ลบมา 30 ถึง 50% เนี่ยในรอบ 200 ปีเนี่ยเกิดมา 15 ครั้งได้มั้งครับ ตลาดหุ้นโลกก็พอๆกันนะครับ ตลาดหุ้นไทยเราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับ 50 ปี เมื่อกี้เราคุยกันไปเกิดตั้ง 5 ครั้งนะครับ โหดที่สุดเลยอ่ะ ถ้าเราตัด Great Depression กับต้มยำกุ้งออกไปเนี่ย โหดที่สุดเนี่ยก็อยู่ประมาณลบ 50 บวกลบ ซับไพรม์ก็ลบ 50 โควิดก็ลบ 50ยุโรปนี่ลบแค่ 30 ดังนั้น 1,200 เนี่ยมันลงมา 30 ละ ผมก็จะซื้อไม้แรก แต่ถ้าลงมา 40 ผมก็ซื้อไม้ 2 ถ้าลงไป 50 หรือต่ำกว่าผมจะซื้อไม้ 3 ละ อันนี้ก็ต้องมาถามว่าแล้วเก็บหุ้นอะไรใน 30% ที่ผมเริ่มเก็บ เอาอันแรก วันนี้ผมมองก่อนว่า
อืม
1,200 เนี่ยไม่ใช่จุดต่ำสุดหรอก
โอเค
ครับ แต่ 1,200 เป็นจุดที่เราเริ่มหาโอกาสในการที่จะเข้าไปลงทุนได้นะครับ อันนี้ก็ถามว่าแล้วมันจะลงไปกี่จุด ก็ต้องบอกว่ามันจะมีลักษณะ มันจะมีกฎที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ แล้วผมก็สอนทุกที่อะครับ กฎ 30 40 แล้วก็ 50 นะครับ ไม่เชื่อแต่ก็อย่าลบหลู่นะ ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยในรอบ 200 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตลาดลบ 30 ถึง 50% เนี่ยที่เรียกว่าวิกฤตตลาดหุ้นหรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจนะครับที่ลบมา 30 ถึง 50% เนี่ยในรอบ 200 ปีเนี่ยเกิดมา 15 ครั้งได้มั้งครับ 15 ครั้งที่ลงมามากกว่า 30% นะครับ ตลาดหุ้นโลกก็พอๆกันนะครับ ตลาดหุ้นไทยเราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับ 50 ปี เมื่อกี้เราคุยกันไปเกิดตั้ง 5 ครั้งนะครับ แล้วโหดที่สุดเลยอ่ะ ถ้าเราตัด Great Depression กับต้มยำกุ้งออกไปเนี่ย โหดที่สุดเนี่ยก็อยู่ประมาณลบ 50 บวกลบ ซับไพรม์ก็ลบ 50 โควิดก็ลบ 50ยุโรปนี่ลบแค่ 30 นะครับ ต้มยำกุ้งเราลบ 88 เราตัดทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ลบ 50 เนี่ย ผมก็เลยตั้งเป็นเป้าหมายของผมว่าอ่ะเราก็ต้องมานั่งประเมินกับว่าเศรษฐกิจไทยมันจะลงไปถึงลบ 80 เหมือนต้มยำกุ้งไหม ผมคิดว่าไม่
ยากนะ
ผมคิดว่าไม่
อืม อืม
ไม่ด้วยสถานะทางการเงินของธนาคารแตกต่างจากสมัยก่อนเยอะเราไม่มีหนี้จากต่างประเทศเหมือนตอนต้มยำกุ้งเลย ในต้มยำกุ้งเราหนี้ต่างประเทศเพียบไปหมดเลย ต้องไปขอเงินกู้จาก IMF ด้วยนะครับ แล้วเราก็มีเงินสำรองระหว่างประเทศเยอะมากนะครับ เมื่อเทียบกับสมัยตอนต้มยำกุ้งมันผมตัด 80% ทิ้งไปนะ ผมก็มอง 30 40 50 ดังนั้น 1,200 เนี่ย มันลงมา30ละ ผมก็จะซื้อไม้แรกแต่ถ้าลงมา 40ผมก็ซื้อไม้2ถ้าลงไป50หรือต่ำกว่าผมจะซื้อไม้3ละผมก็จะแบ่งเป็น3ไม้นะครับไม้3ปกติผมไม่ได้นะครับแต่ผมได้ตอน
อืม อืม อืม
subprime นะแต่ผมไม่ได้ตอนโควิดนะฮะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมจะซื้อไม้แรกแล้วนั่นหมายถึงว่าเงินสดที่ผมมีอยู่ผมจะเริ่มมาทยอยซื้อประมาณ1ใน3ของเงินสดที่ผมเก็บมาตั้งแต่สมัยไหนก็เก็บมาตั้งแต่สมัยตอนที่หลังจากโควิดแล้วผมก็เลิกซื้อเก็บมาตั้งแต่สมัยตอน
ครับ
subprime แล้วผมมาซื้อตอนโควิดนะครับผมก็เก็บเงินสดเอาไว้ตอนนี้มีเยอะอยู่พอสมควรแต่ผมเริ่มเก็บละอันนี้ก็ต้องมาถามว่าแล้วเก็บหุ้นอะไรใน
อืม อืม อืม
30% ที่ผมเริ่มเก็บ
อืม
เอาอันแรกก่อนผมก็จะเริ่มเก็บที่ valuation มันดูแล้วมันพอที่จะถูกพอนับได้ว่าถูกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นบำรุงราษฎร์ตอนนี้มันกลับขึ้นไปแล้วนะครับจะขึ้นไป 200ใหม่แล้วนะครับแต่ตอนที่ถ้าสมมติบำรุงราษฎร์ลงมา150บาทสมมติถ้ารอบนี้มันลงมา150บาทก็จะเป็นตัวที่ผมเริ่มขยับซื้อละ
ครับ อืม
นะครับสำหรับบำรุงราษฎร์BDMS
อืม
แถว20 บาทเนี่ยผมจะซื้อไม้แรกละ
อืม
นะครับ อันนี้คือกลุ่มโรงพยาบาล เซนเทลกับมิ้นแม่ไอตอนต่ำกว่า30ก็ไม่มีใครกล้าซื้อนะตอนนี้เซนเทลเกิน30ละ
อืม
แต่เซนเทลกับมิ้นเนี่ยมันจะมีราคาที่ใกล้เคียงกันมากเลยก็คือถ้าลงมาแถว20กลางๆผมจะเริ่มซื้อละ แต่ผมยังไม่ซื้อตรงนี้นะเพราะว่าผมยังเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยยังมี
ครับ
downside แต่ตอนที่มันลงไปแถว20 กว่าๆตอนนั้นผมได้มาอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับสำหรับพวก
อืม
BDMS BH Mint Centel
ครับ
แต่ตัวนี้ที่ตอนนี้ผมอยากซื้อเนี่ยนะที่ผมอยากซื้อเนี่ยณวันนี้ผมกำลังเริ่มทยอยเก็บจริงๆเลยเนี่ยก็คือตัว aot
AOT
นี่
อืม
มาดูคุณกันว่า aot หลายคนกลัวมากนะครับ
อืม
aot กลัวเพราะว่า King Power จะไม่จ่ายเงินนะครับแต่
อืม
ผมกลับมีแนวคิดอีกอย่างหนึ่งว่า aot เนี่ยเป็นหุ้นที่ เป็นของเขา อันหนึ่งก่อนว่า
อืม
ประเทศไทยยังคงเป็นประเทศที่เป็นเป้าหมายในการท่องเที่ยวอยู่ไหม ถ้าตอบคำถามนี้ได้เราค่อยมาว่ากัน
เป็น
aot จะยังคงสามารถที่จะทำธุรกิจต่อไปได้ไหมในอนาคต
อืม อืม
อันนี้ก็ต้องตอบคำถามว่าเราเคยผ่านวิกฤตมาแล้วในอดีตที่ผ่านมาผ่านได้ไหม โควิดผ่านมาได้ไหมอันนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องตอบ
อืม
ปัญหา King Power จะผ่านได้ไหมนั่นเป็นคำถามที่เราต้องตอบนะครับ ที่เป็นของ aot King Power จ่ายไม่ได้ก็เอามาประมูลใหม่
อืม
นะครับรายได้อาจจะไม่ได้เท่าเดิมแต่ราคาที่ลงมามันน่าจะรับความเสี่ยงจากรายได้ที่ไม่ได้เท่าเดิมนะครับ
อืม
และจริงๆแล้วเนี่ยผมมองโลกในแง่ดีนะ King Power เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็น Monopoly ใน Duty Free นะในสนามบินสุวรรณภูมิสมมติถ้า
อืม
King Power หมดอำนาจไปเนี่ยโอ้โหดีไม่ดีเขาอาจจะเอา 2-3 เจ้าเข้ามาก็ได้นะสมัยก่อนจำได้เลยนะ
มีคนอยากมามีคนอยากมาเยอะเลย <chuckles> อืม
มีคนอยากมาเยอะ เยอะเอาอันนี้ถามในแง่เอาอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี่ตอนที่เข้ามาประมูลที่กับแข่งกับ
อืม
King Power แต่เขาคงสู้ราคาไม่ได้เนี่ยตอนนั้นมี Lotte ก็เข้ามานะของเกาหลีนะครับ
ครับ อืม
เสียดายไม่มีกูลิโกะนะครับ มี
<laughs> ไม่ใช่ละ
ลอตเต้
<laughs> ไม่ใช่นั่นขนม
มีลอตเต้ ไม่ขนมเหรอมีลอตเต้ของเกาหลีมีอัมพุชนะครับเดอะมอลล์แล้วก็มีจิราธิวัฒน์ eventually เสี่ยเจริญเคยมองนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ามาประมูลใหม่รอบนี้เขาจะเอาไหมเชื่อไหมครับว่าถ้าสมมุติว่า
อืม
King Power เนี่ยตอนนี้รับข่าวเรื่อง King Power สมมติถ้า King Power ไม่จ่ายแล้วประมูลใหม่แล้วพอประมูลเสร็จปุ๊บนะหุ้นจะวิ่งกลับไป60 บาทใหม่
อืม
เพราะว่ามันปลอดละมันไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นความเสี่ยงละแต่ว่าสิ่งที่เขาจะขยายต่อไปคือรันเวย์3รันเวย์4 Z1
อืม
สำเร็จแล้วจะมาทำ Z2 อาคาร1ทำอาคาร1มีอยู่แต่กำลังทำอาคาร2เขาจะรับให้ได้120ล้านคนต่อปีแล้วก็มีภูเก็ตนะครับมีสนามบินภูเก็ตมีสนามบินทางอีสานสนามบินเชียงใหม่สนามบินโอ้เยอะมากมายที่เขาจะขยาย
อืม
ตรงเนี้ยแล้วนะวันนี้สมมตินะครับว่ามันต่ำลงมา40บาทแล้วมันถ้าต่ำกว่า40บาทจริงๆนะโอ้โห เราไม่เคยเห็นราคานี้ มานานแล้วเนาะราคานี้เป็นราคาที่เราควรต้องกล้าเนาะนะครับอันนี้คือตัวที่1ตัวที่2คือ CPN นะครับ CPN เนี่ยต่ำกว่า50บาทเนี่ยผมซื้อเมื่อกี้ผมอธิบายในเรื่องเงินปันผลไปแล้วเขาค่อนข้างนิ่งแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบ CPN คือเขาเป็นบริษัทที่มี hidden asset เยอะ hidden asset ไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นนะครับเห็นเช่นเขาเป็นเจ้าของที่ที่เป็น
อืม
prime area ของสถานที่ท่องเที่ยวแทบจะทุกจังหวัดในประเทศไทยทุกจังหวัดเลยดีกว่าในประเทศไทย
อืม จริง
ที่พวกนี้เนี่ยไม่เคยถูกประเมินมูลค่าเป็นมูลค่าตลาดนะครับ
อืม
เขาถูกประเมินเป็นมูลค่าต้นทุนเพราะเขาไม่อยากจะ พอประเมินใหม่เขาก็ต้องกำไรถูกไหมครับกำไรก็ต้องมาบันทึกภาษีเขาก็ไม่อยากบันทึกภาษีแต่มันอันนี้เขาเรียกว่า hidden value value ที่ซ่อนอยู่ในที่ดินตอนนี้ถ้าคุณจะซื้อที่สยามคุณซื้อไม่ได้แหละแต่คุณซื้อ CPN คุณจะได้เป็นเจ้าของที่ที่สยามก็คือ Central World นะครับ หรือแม้กระทั่งในเซ็นทรัลทั้งหลายแหล่ในถนนเส้นนั้นคือเซ็นทรัลแล้วตอนนี้เขาเซ็นทรัลเนี่ยกำลังมาขยายอาณาจักรใหม่ที่สีลมนะครับแล้วผมเชื่อได้แล้ววันแบงคอกก็สู้ไม่ได้
อืม อืม
วันแบงคอกสู้ไม่ได้ตอนนี้วันแบงคอกเริ่มไม่มีคนแล้วนะครับเริ่มไม่มีคนแล้ว
ใช่เซ็นทรัลก็co กับดุสิตธานีหัวมุมเลย
ตัวกระดุสิตธานี แล้วเลยไปก็เซ็นทรัลอีกนะ
prime area
สีลมเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับก็สีลมคอมเพล็กซ์ไงครับ
อืม อืม อ๋อฮะ
ไอ้เซ็นทรัลของไอ้ตรงแถวนั้นนะครับมันมีเซ็นทรัลสีลมอยู่
สีลมคอมเพล็กซ์ผมว่าอีกหน่อยก็คงโดน
เซ็นทรัลสีลม สีลมคอมเพล็กซ์
move ไปที่ดุสิตธานีแต่ว่าก็ยังคงอยู่เนาะอืมครับ
ใช่แล้วเซ็นทรัลเนี่ยใครเห็นตรงที่ลาดพร้าวบ้าง ตอนนี้เขาเช่ารถไฟอยู่แต่เลย
อ๋อ กำลังสร้างใหม่
กำลังสร้างใหม่ใหญ่กว่าที่รถไฟอีก
อืม อืม
ส่วนรถไฟนี่ใครอยากเอาไปเอาไปนะครับแต่ถ้าเขากำลังสร้างอำนาจต่อรองอยู่หรือเปล่าเพราะเขาสร้างตรงนี้ใหญ่กว่าที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะใหญ่กว่านะ
อืม อืม
เขากำลังจะต่อรองตรงไหนรู้ป่ะถ้าเองไม่เอาถ้าเองไม่เช่าให้ไอราคาถูกฉันก็ไม่เอา อันนี้คือธุรกิจนะครับอย่าไปด่าเขานะ
ครับ
<laughs> อันนี้คือธุรกิจเขาก็สร้างตรงนี้อยู่แล้วพอหมดสัญญากับการไฟฟ้าการรถไฟ
อืม การรถไฟอืม
แล้วที่ตรงนั้นเนี่ยการรถไฟบอกว่าฉันจะเอาเพิ่มขึ้นมา 50% เลยค่าเช่าก็ไม่เป็นไรฉันก็ไม่เอาคุณก็ไปเอาที่อื่นแล้วกันให้คนอื่นประมูลและอยากจะรู้เหมือนกันที่คนประมูลที่ตรงนั้นไปแล้วเอาไปทำห้างเนี่ยแล้วต้องเจอเซ็นทรัลลาดพร้าวตรงนั้นน่ะ
อืม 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 อืม
กล้าไหมแล้วจะเชื่อไหม
อืม
การรถไฟจะบอกแม่งไม่มีใครมาประมูลแข่งเลยว่ะ
<chuckles> แน่นอน <chuckles>
โอ้ ถ้าฉันลงไปฉันต้องไปแข่งกับเซ็นทรัลที่มันอยู่ข้างๆอ่ะเดอะมอลล์ก็บอกเอาดีไหมวะเสี่ยเจริญบอกวันแบงคอกกูยังไม่เกิดแล้วกูจะเอาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายว่าคนที่จะมาทำตรงนั้นเนี่ยน้อยแล้วสุดท้ายการรถไฟอาจจะต้องเดินมาหาเซ็นทรัลเองนะแล้วบอก
อืม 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 อืม
พี่โอเคกูไม่เพิ่มละมึงเอาไปเถอะอะไรประมาณนี้คืออันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมมองในแง่ของ
อืมอืม
business model นะผมก็เลยว่าอ่ะ CPN ต่ำกว่า50บาทวันนี้ต่ำกว่า50บาทผมก็คิดว่าซื้อ
อืม
อีกตัวนึงอาจจะขัดใจ
ครับ
ท่านหลายๆท่านในตอนนี้ที่ออกมาด่านะครับก็คือ
อืม
WHA
WHA เอ้ยผมชอบนะอืม
มีคนออกมาด่าเยอะมากนะครับวันนี้ที่ลงมาตั้งแต่6 บาทตอนนี้ลงมาต่ำกว่า4บาท
ลงมาเยอะ อืมอืม
คือตัวนี้เนี่ยผมมองว่าคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมไปมองลบขนาดนั้นว่าการ spin off เพื่อเอาเงินแต่ทำไมตอนที่เขาขายที่เข้าอสังหาproperty fund เนี่ยไม่ด่าเขานะ
อืม
แต่พอเขาจะ spin off ไอ้ตัว WHAID ออกมาเป็น Industrial Estate ออกมาซึ่งเดิมคือเหมราชนะครับเอาออกมาเพื่อที่จะ
ครับ
โอเคเข้าใจแหละหาเงินมันก็คือกลไกในการหาเงิน ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะว่า ก็เมืองนอกก็ทำกันแบบนี้นะก็ไม่ใช่ว่าไม่ทำในการที่จะ spin off บริษัทลูกออกมาเพื่อที่จะหาเงินมาขยายธุรกิจ
อืม อืม อืม
เขาก็พยายามหาทางเลือกเยอะขึ้นแต่มีบางท่านก็จะมองเป็นในเชิงลบอะครับว่าไม่มีเงินละเด้อะไรอย่างเงี้ยคือพอ
<chuckles>
<laughs> ไม่มีเงินละเด้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ พอไปกู้ธนาคารก็บอกว่าเฮ้ยกู้เยอะไปไม่ดีพอจะเอา spin off เอาเงินมาไม่มีเงินนะเด้คืออะไรของเองวะนักลงทุนแต่
อืม
ต้องเข้าใจนะครับว่าวันนี้นักลงทุนอะไรที่ออก
อืม
มาลักษณะแบบนี้มาตีความทุกคนตีความเป็นลบหมด ทุกคนตีความเป็นลบหมดเข้าใจได้เพราะความกลัวไง
อืม
แต่ว่าผมมองผมไม่ได้ผมมอง
อืม
WHA เหมือน CPN เลยเพราะว่า WHA เนี่ยที่ตอนนี้เขามีที่ที่
อืม
EEC เนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทยแน่นอน
อืม
เขากำลังไปขยายนิคมอุตสาหกรรมที่เวียดนามซึ่งถือว่าเป็นไปการ grab opportunity ที่เวียดนามแต่ก็ไม่ได้ไปเยอะไม่ได้เสี่ยงขนาดที่แบบเฮ้ยถ้ามันมีปัญหาอะไรที่เวียดนามแล้วเขาจะมีประเด็น
อืม อืม
เขากำลังขยายไปในธุรกิจใหม่นั่นคือที่มาว่าเขาทำไมจะมา
อืม
spin off ไอ้ตัว WHAID ออกไปเพราะว่าเขาจะมีให้เช่ารถ
อืม
EV เขาจะมีโซล่าทำฟาร์มโซล่าให้กับบริษัทเขาจะทำขยายที่ไปให้เพื่อเกิด Data Center เขาจะลงทุนในแง่ของเทคโนโลยีในนิคมอุตสาหกรรมของเขาแล้วเขาจะซื้อที่เพิ่มขึ้นใน
อืม
EEC
อืม
ผมว่าจริงๆ ดีไม่ดีพี่จูนกำลังมองถึงไอ้ตัว Land Bridge ในอนาคตด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะ
อืม
แล้วก็เริ่มแล้วก็ renewable แล้วก็โรงไฟฟ้าเนี่ยเขาเพิ่งจด
แต่นอ อืม
ไปร่วมทุนกับญี่ปุ่นในการที่จะทำโซลาร์ฟาร์มในนิคมอุตสาหกรรมอยู่นะครับก็คือ WHA
อืม อืม
วาอัพอะครับที่ทำโรงไฟฟ้า
อืม
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมว่าผมมีความรู้สึกว่า asset ที่แกมีอ่ะวันนี้เอานี้นะเราเอาซื้อหุ้นวันนี้เนี่ย market cap ของเขาอะเล็กกว่ามูลค่าที่ดินของเขาอะ
อืมที่ดินเยอะมาก landlord ตัวดีนี่เอง
คือผมยังสงสัยว่าวันนี้
อืม
market cap หรือว่ามูลค่าตลาดในหุ้นเนี่ยมันน้อยกว่า
อืม
ราคาที่ดิน ถ้าเป็นผมเป็นเสี่ยเจริญนะ ผมเป็นเสี่ยธนินท์เจียรวนนท์นะ เหมือนตอนจำได้ไหมตอนที่คุณเจริญซื้อหุ้นที่ของไทคอนหลายคนจำไทคอนไม่ได้ละ
อ่า อ่าจำได้จำได้นิคมอืมครับ
ไทคอนที่เป็นนิคมอุตสาหกรรม ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเฟรเซอร์
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย แต่คุณเจริญไปซื้อไทคอนแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นเฟรเซอร์เขามองอะไรรู้ไหมครับเขามองว่ามูลค่าตลาดของไทคอนตอนนั้นน่ะมันถูกกว่าราคาที่ดินแล้วเขาคิดถูกนะครับวันนี้เฟรเซอร์เนี่ยที่ดินตรงนิคมอุตสาหกรรมที่แกไปซื้อมันแพงกว่าตอนที่แกจ่ายเงินซื้อไทคอนสมัยก่อนเยอะมาก
ที่ดิน อืม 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 อืม
แล้วไทคอนตอนก่อนนั้นน่ะมันเป็นที่เช่านะครับมันไม่ได้เป็นที่ขาย มันเป็นโมเดลพิเศษที่คล้ายกับ
อืม
WHA แต่อมตะนี่คือขายเพราะฉะนั้นเนี่ยอมตะคุณไปประเมินราคาที่ดินเขาไม่ได้เพราะว่าเขามีเพื่อขายแต่ WHA เนี่ยมีเพื่อเช่าแล้วก็มีเพื่อขายแล้วก็มีโรงไฟฟ้าแล้วก็มีธุรกิจอื่นเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
ที่อยู่ล้อมรอบเขาวันนี้ลงมา
อืม
3.5 เอาวะถ้ามึงจะลงมา3บาทผมก็ต้องมีจับสักไม้หนึ่งอะ
อืม
เพราะว่าราคามัน under value นานๆที่เราจะเจออย่าง aot อย่าง CBN อย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้ส่วนพวก
อืม
BDMS BH อะไรพวกนี้
ครับ
อ่ะก็จะเป็นตามเองแต่ว่าผมก็จะหาว่าเอ๊ะแล้วมันมีบริษัทที่เป็น
อืม
cash cow และเงินปันผลเยอะๆแต่เป็นหุ้นตัวกลางตัวเล็กไหมพี่วีพูดแต่ตัวใหญ่
อืม ครับ
ใน SET 50 หมดซึ่ง ทำไมผมซื้อพูดถึงตัวใหญ่เพราะว่าผมไปดู case study ของประเทศที่เข้าสู่ aging society เนี่ยปรากฏว่าหุ้นเล็กกลางตายเรียบ
อืม
เหลือแต่หุ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยในญี่ปุ่นเนี่ยคุณก็จะได้ยินชื่อ Mitsubishi Tokyo Bank คุณจะได้ยินชื่อ Sony Nintendo นะครับ Honda Toyota เราจะไม่ได้ยินบริษัทอะไรที่แบบ กระจิต
เล็กๆอืม
เล็กๆละ อสังหาเราก็ไม่ค่อยเห็นละนะครับ
ครับ
แต่ว่าจะอยู่แค่บริษัทใหญ่ๆพอไปเข้าสู่ Aging Society ยุโรปเนี่ยหลุยส์วิตตองมันอยู่ตั้งนานแล้วถูกไหมแต่อยากให้ดูนิดนึงในกระทั่งในอีเวนต์ในอเมริกาเนี่ย
อืม อืม อืม
วันนี้โคคาโคล่าแมคโดนัลด์วอลมาร์ทโครเกอร์คราฟแอนด์ไฮ
อืม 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 อืม
ที่เป็นธุรกิจแบบ old business เนี่ยวันนี้ราคาพวกนี้
อืม
new high นะครับโคคาโคล่า new high รู้ไหมครับวอลมาร์ทราคา new high แมคโดนัลด์เนี่ย
อืม
เชด
อืม
ซึ่งยกเว้น Starbucks นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ย้อนกลับมาที่แล้วประเทศไทยมันมีอะไรที่มันเป็น cash cow บ้างเงินปันผลเยอะไม่มีหนี้
อืม
ผมมองนี้
ครับ
หนึ่งก่อนแม็กยีน
แม็กยีน
แม็กยีนไม่มีหนี้ จ่ายปันผลเยอะ
อืม
จ่าย 100%ของเงินปันผล
ครับ
ขายได้เรื่อยๆ เป็น cash cow ถือไว้ส่วนหนึ่งไม่เกิน
อืม
10%ของพอร์ตเพื่อเอาเป็นเงินปันผล
ครับ
ซาบีน่า นะครับ
ซาบีน่า
cash cow
อืม
ไม่มีหนี้ ปันผลดี
ครับ
ทำธุรกิจไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็น cash cow นะครับ ธุรกิจพวกนี้ไม่เจ๊งหรอกครับ
อืม
M สุกี้
M
นะครับ cash cow
M คือ MK อืม
MK นะครับ
อืม
อย่า MK อย่าซื้อหุ้น
อย่าไปซื้อ MK
MK นะ
ในตลาดหุ้น
นะ แต่ว่าอันนี้อยากให้ซื้อว่าทั้งหมดรวมกันที่ผมจะพูดจากนี้ไปเนี่ยมันคือ
อืม
cash cow แล้วซื้อได้แบบ
อืม
10% เพื่ออะไรเพื่อเอาเงินปันผล แต่ถามว่าราคาหุ้นจะขึ้นไหมไม่ขึ้นแต่ valuation วันนี้มันได้
อืม
M ปันผลแบบ 6-7% แล้ววันนี้นะครับ มีซาบีน่านะครับมีแม็กยีน
อืม แม็กอืม
นะครับมีตัว M สุกี้นะครับที่เป็น
อืม
cash cow มี Home Pro
โฮมโปร
นะครับ Home Pro ยิวเริ่มดีหนี้ไม่มี
อืม
ผมพยายามเลือกที่ผมเลือกมานี่คือไม่มีหนี้นะครับ
ครับ อืม
ไร้หนี้
ตัวเบาๆมีปันผล
หรือหนี้น้อยแต่เงินสดเกินเอางี้ถ้ามีหนี้ก็คือเงินสดเกินหนี้อ่ะ
อืม
นะครับ
อืม
พวกนี้จะเป็น cash cow ให้กับเราได้ในอนาคตนะฮะ
ครับ อืม
หุ้นพวกนี้เราอาจจะถือเอาไว้ ส่วนหนึ่งในช่วงเวลานี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นหุ้นที่ จ่ายปันผล ค่อนข้างดีอ่ะอีกตัวหนึ่งสุดท้ายนะครับใน5ตัวนี้ใน5ตัวเล็กนะครับก็คืออีชิ
อะไรนะ
อีชิ
อิชิอืมอิชิตัน
ก็คือคุณตันนั่นแหละนะครับ
ครับ
แบรนด์ดีไม่มีหนี้ปันผลสูง 8% นะพี่ในวันนี้นะครับ
เยอะนะอืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมด5ตัวที่ผมพูดไปตัวเล็กเนี่ยอยู่ในระดับแบบ 6-8% หมดทุกตัวเลย
ครับ
นะครับ
อืม
valuation ลงมาเยอะมากเลย
อืม
นะครับราคาตอนนี้ PE 10 ต้นๆทั้งนั้นเลยบางตัวต่ำกว่า10 เท่าเลย
อืม อืม
เนี่ยครับคือ timing ในการที่เราจะซื้อหุ้นพวกนี้เก็บเอาไว้ในพอร์ตเพื่อเป็น cash cow ของเราเหมือนกับ Warren Buffett แล้วก็ส่วนไอ้ตัวใหญ่ๆที่ผมพูดเนี่ยถือว่าเป็นพอร์ตหลัก
อืม ครับ
ถ้าเราจัดพอร์ตแบบนี้ได้แล้วซื้อไม้ที่1ในช่วงนี้แล้วเดี๋ยวรอ
ครับ
1,000 จุดเราซื้อไม้ที่2แล้วถ้าลงไป800ผมก็ภาวนาไม่หักลงนะ
อืม ไม้ที่สาม
ไม้ที่3ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับใจเย็นๆไม่ได้ก็อย่าไปซีเรียส
อืม
แล้วปล่อยให้ถ้ามันไม่ได้ก็เก็บเงินสดตอนนั้นเอาไว้แล้วหุ้นจะกลับไป
อืม ครับ
1,500 เราอย่าไปซื้อตอนนั้นนะ อย่าไอ้เงินก้อนที่3เนี่ยไปซื้อตอนนั้นนะ
อืม อืมอืม
เพราะ ตลาดหุ้นไทยถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่เราคงต้องมาอัปเดตตลอดถ้าตลาดหุ้นไทยยังคงเป็นแบบนี้
อืม
รอบต่อไปของขาขึ้นยังไงก็ไม่น่าจะเกิน 1,500 เพราะอะไรเพราะผมมองว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้มีศักยภาพเต็มที่ที่จะทำกำไร
อืม
ได้ไม่เกิน100 บาทต่อหุ้น
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่ตอนนี้นักวิเคราะห์มองว่า 97 แต่สุดท้ายแล้วผมก็เชื่อว่าพอสิ้นปีเนี่ยปีนี้จะลงไปเหลือประมาณ 90 ต้นๆ อีก 3-5 ปีข้างหน้าผมว่าเต็มที่ก็ได้100 บาทต่อหุ้น100 บาทต่อหุ้นเนี่ย 1,500 ก็คือ 15 เท่าแพงไปละ
อืม ครับ
เราไม่ควร 17เราไม่ควร 18 เราไม่ควร
อืม
22 เหมือนตอนสมัยต้มยำกุ้งไม่ควร
อืมอืม
15 เท่านี่ถือว่าแพงมากแล้วสำหรับตลาดหุ้นไทยเพราะฉะนั้นผมมองได้เต็มที่ไม่เกิน 15 เท่าก็คือ 1,500 จุด แต่ถ้ามันลงมา
ครับ
1,000 จุดมันคือ 10 เท่า
อืม
มันมีเหตุผลเพียงพอที่มองในแง่ของ valuation แล้วสมมติถ้าลงมา 1,000 จุดแล้วกลับขึ้นไปสัก 1,500 โชคดีมี fund flow เข้ามาเศรษฐกิจโลกโตแล้วค่าได้เป็น
อืม
1,600 สมมุตินะแบบตอนนั้นกำลังโลภอยู่ความโลภเนี่ย
อืม
มันปิดตาเราได้ สมมติถ้าขึ้นไปนั้นจริงๆมันก็หมายถึงว่าเราได้
ครับ
50% จากตลาดหุ้นไทย
อืม
แต่จะบอกว่าเฮ้ยเราลงทุนตรงนี้แล้วมันจะเหมือนสมัยก่อนที่พี่วีลงต้มยำกุ้งแล้วได้เป็น 1,000% 10,000% เลยดีกว่าได้ไหมในตลาดหุ้นไทยวันนี้ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้
อืม
พูดตรงๆว่าไม่ได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า 50-60% จะไม่ได้หรือ 100% ในหุ้นบางตัวจะไม่ได้แต่ถ้าเราอยากจะได้อย่างนั้นเราก็ต้องไปหา
อืม
opportunity
ครับ
ในเมืองนอกอย่างสมมตินะ
อืม
สมมติถ้าหุ้นเวียดนามมันเกิดเฝอ crisis
ครับ
ซึ่งมันมีโอกาสนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเพราะตอนนี้เงินทุนจากต่างประเทศไหลเข้าไปในเวียดนามเยอะมาก
อืม อืม อืมอืมอืม
มีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อมีปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์คล้ายๆกับของเราสมัยตอนต้มยำกุ้งสมมติถ้าเวียดนามแตกสมมตินะก็เกิดเฟอ
อืม
crisis แล้วมันรั่วลงมาเหลือ800จุดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมว่าเราอาจจะไปหาหุ้นต้มยำกุ้ง กับเฟอ crisis ได้ในยาวนั้นเหมือนกัน
อืม ครับ
เนี่ยอันนี้มันแล้วแต่นะครับ
หรืออย่างโรตี โรตีมัสมั่น
แล้วแต่หรืออินเดียก็ได้จริงจริงหรืออินเดียก็ได้กระทั่งอีเวนต์วันนี้เนี่ยเห็นไหมว่า
อืม
คือผมอยากเปรียบเทียบนิดนึงว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อไหมครับว่าปี
ครับ
1990 เนี่ยเขา bubble property แตก
อืม
ผมเชื่อว่าท่านนักลงทุนรุ่นเก่าจะจำได้นะครับ วันนี้30 ปีผ่านไปนะครับ 1990 ถึง 2025 เนี่ยนี่คือ 35 ปีนะครับ
อืม
กลับมา new high ใหม่
ครับ
1990 ระเบิด bottom สุดคือ 2010
อืม
ใช้เวลา 2010 นะครับใช้เวลา 20 ปีขาลงนะครับขาลงเพียวๆเลยนะครับ
อืม
40,000 จุดเหลือ 10,000 จุดเนี่ยครับขาลงเพียวๆ
อืม
20 ปี แต่ใช้เวลาแค่ 10 ปี new high
ปีที่แล้วนิวไฮ
ใช่เพราะฉะนั้น
อืม
ผมก็ไม่ได้ถึงบอกว่าผมไม่ได้หมดหวังกับตลาดหุ้นไทย
ครับ
ขนาดนั้นขอให้มันลงมาในจุดที่แบบเอาวะเป็นจุดที่
อืม อืม
ผมถืออย่างน้อยอ่ะ CPALL aot BDMS BH นะครับหรือจะเป็นหุ้นที่ผมพูดไป
ครับ อืม
CPN Home Pro
ครับ
WHA พวกนี้
อืม
ยังจ่ายปันผลหุ้นตัวกลางตัวเล็กยังจ่ายปันผล
ครับ ครับ
และถ้าใครจะเล่นเก็งกำไรตอนที่มันวิกฤตแตกจริงๆนะและ AP ลงมาเหลือ
อืม
4-5 บาทนะ
ครับ
ได้ 100%
อืม
เพราะว่าผมเชื่อว่าอสังหากลางเล็กตายเรียบ มีคนถามเมื่อกี้โอลิโอลิอ่ะก็จะมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าเขาไม่ล้มนะครับ แต่จะฟื้นต่อไปอาจจะเหนื่อยตอนที่ขากลับตัวขึ้นมา แต่ AP ศุภาลัยอ่ะเงินสดเขาเยอะ
อืม
เขามีโอกาสที่จะกลับตัวตอนที่เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้น
อืม
แต่อยากให้ผมยังเชื่อนะครับ
อืม
ว่าจากนี้ไปอสังหามีแตก
ครับ
ประเทศไทยแต่ไม่ได้แตกแบบ
อืม
bubble นะครับ แตกแบบ
อะฮะจะไม่ถึงขนาดต้มยำกุ้งแต่น่าจะเจอปัญหาแน่ supply ล้น
เริ่ม manage ไม่ถึง แต่เจอปัญหาว่ารีไฟแนนซ์หุ้นกู้ไม่ได้
อืมอืม
ต้อง
ครับ
รีไฟแนนซ์หุ้นกู้ไม่ได้แต่ไม่เจ๊ง
อืม อืมอืม
เข้าแผนฟื้นฟูหรือเลื่อนจ่ายประมาณนี้ซึ่งแค่เลื่อนจ่ายเข้าแผนฟื้นฟู
อืม อืม
เอาผมว่ามันอาจจะไม่เข้าแผนฟื้นฟูครับแต่ว่าเลื่อนจ่ายหุ้นกู้เนี่ยแค่นี้หุ้นก็ลงมาละแล้วมันก็
ครับ อืม
AP ศุภาลัยไม่ได้เลื่อนนะครับเพราะว่าเขาไม่มีหนี้เยอะแต่จะลงด้วย
อืม
จังหวะนั้นแหละครับคือจังหวะที่เราอาจจะหา
อืม
bottom fishing กับหุ้นอสังหาริมทรัพย์บ้านเราได้
อืม อืม
นะครับ
อืม